วันพุธจะได้ปลดหนี้ปลดสินเมื่อไหร่เนี่ย วันพุธเนี่ยนะ เฉลียวฉลาด ในการที่จะคิดพูดทำสิ่งที่เป็นธุรกิจการค้าเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว คนที่เกิดวันพุธนี่ ส่วนมากเลยเป็นเจ้าของกิจการเพราะว่าชอบค้าขายชอบเจรจา ถ้าทำงานเป็นลูกน้องคนอื่นก็ยังเป็นคนที่คิดและวางแผนดี แต่ก็นั่นแหละ ในการทำธุรกิจการคิดการวางแผนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าของกิจการ ก็มักจะมีความเสี่ยงของการลงทุนเช่นเดียวกันนะ แล้วถ้าเกิด มันเป็นเรื่องธรรมดานะพวกเราอย่าไปถือว่าเป็นความผิดพลาดเลย คือถือว่ามันเป็นบทเรียนระหว่างทางที่จะสำเร็จก็ได้ ตอนที่คนวันพุธเนี่ยอายุยี่สิบห้าปีอ่ะ มันเป็นจังหวะแรกที่จะ ประมาทพลาดพลั้งเป็นหนี้ได้ จะตั้งใจหรือประมาทก็แล้วแต่แต่มันจังหวะที่มันจะเป็นหนี้ แล้วพอ อายุ ยี่สิบแปดปี ก็เป็นจังหวะแรกที่เราอ่ะ จะเริ่มต้นทำงานทำเงินได้เยอะๆแล้วก็เริ่มเก็บหอมรอมริบที่จะไปปลดหนี้ปลดสินได้แต่มันยังไม่กระเตื้องสักเท่าไหร่หรอก กว่าจะเริ่มนะ กระเตื้องแล้วก็ ปลดหนี้ปลดสินได้เนี่ย ก็จะต้องรอ อายุสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดของวันพุธนี่ เป็นรอบแรก รอบแรกที่วันพุธเนี่ย จะสามารถที่จะปลดหนี้ปลดสินได้ พออายุสามสิบเอ็ดเนี่ยนะ อาจารย์มองอย่างนี้นะ จะ ขยายกิจการคนที่ทำธุรกิจการค้าวันพุธเนี่ยเพราะอาจารย์พูดไปแล้วว่าชอบที่จะ ทำอะไรแบบ เป็นการลงทุนเป็นการคิดเป็นการวางแผนตลอดเวลาเลย ทีนี้ สามเอ็ดปลดไปบางส่วนแล้วระหว่างทาง ปลดเสร็จมันก็จะมีจังหวะที่เราอ่ะคิดว่าอ่ะถ้าอย่างนั้น เรามั่นคงละเดี๋ยวเราลงทุนใหม่ การลงทุนมีความเสี่ยง <laughs> มันก็อาจจะมี การล่าช้าของการปลดหนี้ใช้หนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็มานั่งตั้งต้นใหม่ นะ ตอนอายุสามสิบห้าว่าเอานะ เราจะเริ่มต้นที่จะ ใช้หนี้อีกรอบนึงแล้ว ก็ยังทำได้เรื่อยๆเพราะว่าคนวันพุธนั้นเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการบริหารการเงินการทองนะถึงแม้เป็นหนี้เป็นสินนี่สามห้าก็จะเริ่มที่จะเขาเรียกตีตื้นขึ้นมา ได้ลดหนี้ลงบางส่วน สามสิบเก้านะอายุสามสิบเก้า เป็นจังหวะหรือโอกาสที่ดี ที่คนวันพุธเนี่ย จะได้ ปลดหนี้แล้วก็ได้ความมั่นคงเพิ่มขึ้นเนี่ย บางคนนี่ ปลดหนี้ มีคู่นะได้จังหวะแต่งงแต่งงานก็ว่าไปในช่วงสามเก้านี่สำหรับคนวันพุธถือว่าเป็นโอกาสหรือจังหวะที่ ชีวิตมันจะมั่นคงระดับหนึ่งแต่ถ้าใคร ที่สามเก้าเนี่ย ยังไม่มั่นคงเนี่ยนะ ก็จะเจออายุ สี่สิบสามที่รู้สึกว่า มันจะต้องแบบเปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนงาน เปลี่ยนธุรกิจที่ตัวเองลงทุนอีกรอบหนึ่ง อ้าวบางคนเนี่ย ทำอะไรบางอย่างมา เราไม่รู้ว่าว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย มันเหมาะตัวเองหรือเปล่าถ้าไม่ทำมาหนึ่งปีสองปีห้าปีสิบปียี่สิบปีมันไม่รวยสักที พอถึงจังหวะวันพุธนี่อายุสี่สิบสามนั่นก็จะมีการปรับเปลี่ยน จะเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆหรือว่าเปลี่ยนใหญ่ก็แล้วแต่แล้วมันก็จะ มีเงินเยอะขึ้นมานะ แล้วไงต่อ พออายุประมาณนะ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดแถวเนี้ย มันก็จะเริ่มเป็นจังหวะโอกาสที่ เรา ได้ในสิ่งที่ เรา จำเป็นจะต้องได้เช่นได้บ้านได้ร้านนะ ได้ตึกได้อะไรเงี้ย ทีนี้ถ้าเรามองนะ เวลาที่เรา เข้าสู่ช่วงสี่สิบเจ็ดแล้วอาจจะมีการลงทุน ต่อเนื่อง แล้วบางทีด้วยความที่เราใจร้อนไงตามวิสัยคนวันพุธนี่ อดไม่ได้ เห็นโอกาสก็ต้องคว้าเอาไว้ ปรากฏว่าการเงินการทองเรามันก็มีโอกาสแหละที่มันจะรุ่ง แต่ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันที่มันจะติดจะขัดได้ มันก็ต้องกลับมามีความรู้สึกว่าโอ้โห อายุมากแล้วแต่ก็ต้องมานั่งแก้ปัญหาตอนอายุสี่สิบเก้า แก้ปัญหาด้านการเงิน คืออาจารย์จะพูดว่า ตอนที่ เราเข้าสู่อายุมากๆนะ เราอ่ะจะต้องแก้ปัญหาประมาณ สองสาม ปีต่อเนื่องคือ สี่เก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด แล้วพออายุประมาณ ห้าสิบสองเนี่ย ถึงจะเริ่มโล่งอกขึ้นมาได้แล้วห้าสิบห้านั่นแหละมันก็จะเป็นจุดที่เออมาโล่งตอนจะเกษียณถ้าอาจารย์มองต่อให้บางคนมีความสำเร็จทางด้านธุรกิจการค้าก็แล้วแต่ แต่ความพอใจอ่ะ พอใจในในจุดที่ว่าสำเร็จละสูงสุดของตัวเองละ มันก็จะไปอยู่ตอนห้าสิบห้าอยู่ดี ถึงเป็นจุดที่เราจะเรียกว่าปลดภาระกังวลหรือบางคนถ้าหนักกว่านั้นก็คือปลดหนี้ปลดสินกว่าจะหมดนะ ไม่ว่าเราจะเป็นวันพุธ ที่อยู่ในจังหวะชีวิตใดก็แล้วแต่ อาจารย์ก็แนะนำนะ ว่าถ้ามีโอกาสมาพบกันอาจารย์ลงยันปลดหนี้ไว้ให้ นะ เพื่อที่เราอ่ะจะได้ไม่ต้องไปลุ้นไปรอคอย นานว่าเมื่อไหร่จะได้ปลดหนี้สักที แล้วก็ยันปลดหนี้นะจะชื่อเต็มคือยันปลดหนี้มีเงินล้านก็คือปลดหนี้เอาหนี้เก่าให้มันหายไป แล้วก็มีเงินล้าน นะเข้ามาตั้งต้นเข้ามาต่อยอดธุรกิจต่อยอดชีวิตดูแลคนที่เรารัก อีกก้อนหนึ่งใครที่มาได้เนี่ย ก็รอฟังประกาศจากอาจารย์ให้เข้ามาพบได้ที่จังหวัดราชบุรี ส่วนใครที่นัดคิวตรวจดวงชะตาหรือลงพิธีกรรมที่มาด้วยตัวเองเนี่ย มายังไงก็ได้ลง อยู่แล้วนะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใครที่ไม่ได้นัดคิวลงพิธีกรรมไม่ได้นัดคิวตรวจดวงชะตาที่ราชบุรีหรือไม่สามารถเดินทางมาเองได้ อาจารย์ก็จะส่งตะกรุดปลดหนี้ไปทางไปรษณีย์ซึ่ง เรามีหน้าที่แจ้งกับผู้ช่วยของอาจารย์เองว่าเออเวลาที่เราบูชาวัตถุมงคลอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมบอกขอรับตะกรุดปลดหนี้ด้วยอาจารย์จะให้เขาใส่ ตะกรุดปลดหนี้เข้าไปในกล่องวัตถุมงคลซึ่ง ก็จะ เตรียมไว้ให้นะสำหรับผู้ที่ มีจิตศรัทธานะ เราได้พบกับอาจารย์หรือเราได้เท่าครองตะกรุดอยู่แล้วล่ะทุกคน เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่นั่นเอง ย้ำอีกทีนะ ถ้าใครที่นัดคิวลงพิธีกรรมตรวจดวงชะตาที่ราชบุรีที่มาพบกับอาจารย์ นะมาลงยันปลดหนี้รับตะกรุดปลดหนี้ด้วยมือของตัวเองได้เลย ถ้าใครนะ ที่ ไม่ได้นัดคิวอะไร ให้รอฟังประกาศว่าเมื่อไหร่อาจารย์จะให้รวมกันเข้ามารับ ส่วนใครที่ยังไงก็ยังไม่สะดวกเดินทางมาที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยอาจารย์ก็จะส่งไปให้ทางไปรษณีย์พร้อมกับ วัตถุมงคล ที่เราบูชาเราจะบูชาวัตถุมงคลอะไรก็ได้อาจารย์ก็จะให้แอดมินเขาส่งนะตะกรุดปลดหนี้ไปด้วยเพราะอะไร ก็เพราะว่าอยากให้เราได้มีความสุข ได้ปลดหนี้ปลดสิน ออกไปให้มันโล่งอก ได้มีเงินมีทองเข้ามา จังหวะที่เราอ่ะ จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ก็คือจังหวะดีที่เราได้เจออาจารย์นี่แหละอาจารย์ก็ขอ ส่งนะความปรารถนาดี อยากให้พวกเรามีความสุขกันทุกคน เนื่องจากวันพุธนี้ ไม่ว่าจะเป็นปีใดก็แล้วแต่ จะอายุสามสิบเอ็ดปี อายุสามสิบเก้าปี อายุสี่สิบเจ็ดปีหรืออายุห้าสิบห้าปีก็แล้วแต่ ถือเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดมีคุณภาพมีการวางแผนชีวิตแล้วก็รอคอยตั้งหน้าตั้งตาที่จะปลดหนี้ให้ชีวิตมีความมั่นคงอยู่แล้วอาจารย์ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่ให้จังหวะเวลาให้กำลังใจและให้พลังเราไป ทำให้แผนชีวิตของเรามันสุขมันสำเร็จตามที่เราตั้งใจคาดหวังเอาไว้ สุดท้ายก็ปรารถนาดีนะ เราก็คิดเสมอว่า วันพุธเนี่ย จงใช้ศักยภาพตัวเองที่มีความเฉลียวฉลาดที่มีการวางแผนชีวิตเนี่ยที่มีทักษะในการเจรจาการพูดการคิดการค้าให้ดีที่สุด แล้วมีอาจารย์อยู่เป็นกำลังใจคอยให้กำลังใจคอยให้พลังนะปลดหนี้ให้แล้วเราอ่ะเอาเงินอีกก้อนหนึ่งที่ได้จากการอธิษฐานเอาไปตั้งตัวนะเอาไปทำให้ชีวิตมีความสุขความสำเร็จแล้ววันหนึ่งนะเราจะได้พบกันนะวันพุธผู้ที่มีวาทศิลป์มีหัวคิดธุรกิจดีที่สุด